เส้นทางสร้างสุขที่สวยงาม ใกล้ชิดธรรมชาติ โอ้โห การมะพร้าว ร่วงอยู่เป็น เรียกว่า หย่อมๆเลยนะครับ อ่ะ กิจกรรม Bikenet ชวนปั่น ในโอกาสที่ผมได้เข้าร่วมกิจกรรม ก็ขอขอบคุณ ทางร้านเอาไว้ด้วยนะครับ มาในโอกาสนี้ด้วยนะครับ เพราะว่า เรียกว่าจัดโปรโมชั่นให้กับ เพื่อนสมาชิก บรรดาลูกค้าของทางร้าน ทั้งขาประจำและขาจร ได้มาร่วมกิจกรรมกัน นะครับ เรียกว่า ประทับใจมากๆ เส้นทางสวยงาม ใกล้ชิดธรรมชาติ ชิวๆเลย สูดโอโซน ความเย็นสดชื่นได้เต็มปอดเลย นะครับคนที่มาร่วมกิจกรรมเข้าใจว่า ทุกคน คงจะได้รับความประทับใจ นะครับ ในทริปนี้แน่นอน นะครับ ขอบคุณ Bikenet ไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับ โอกาสหน้า จะมา ร่วมสนุก ด้วยกันแน่นอน